ผมยืนยันนะครับว่าเบิร์ดเทคนิคไม่ต้องกลัวความ ไม่ปลอดภัย เราสามารถคุ้มครองพยานเบิร์ดเทคนิค หน่วยงานกรมสอบสวนพิเศษสามารถส่งคนไปดูแลความปลอดภัยให้เบิร์ดเทคนิคได้ แล้วผมก็บอกลุงเอ็กซ์ไปแล้วว่า เบิร์ดเทคนิคไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้นเพราะ เรายืนยันว่าสิ่งที่เบิร์ดเทคนิคทำให้น้องแตงโมครั้งนี้ นะครับจะไม่สูญเปล่า จะมีการออกหมายจับจะขอเป็นคดีพิเศษถ้าเบิร์ดเทคนิคให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ ซึ่งเมื่อเบิร์ดเทคนิคออกมาแถลงยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่พูด เบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมานะฮะถ้าผมไม่พูดเบิร์ดเทคนิคก็ไม่ออกมาวันนี้โมอามีนาสารแหน่ นะครับทำแอปแล้ว พาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ สักปีก่อนผมเคยขอความช่วยเหลือจากโมอามีนา ร่วมกับเอกราชนามโพคิน วันที่เราจะมีการพิสูจน์ภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ว่ามีการตัดต่อหรือไม่อย่างไร ที่มีภาพกระติกกับน้องแตงโมโดยเราขอภาพต้นฉบับจากโมมีนาโมมีนาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือค่ะยินดีให้ความร่วมมือค่ะแต่พอกลางคืนไปสด กับแอนนา ว่าผมเสียหายหาย ผมก็ไม่เคยว่า นะ ผมก็ทน พอมาสารแหน่อีก อ้างว่ามีพยานฐานเด็ด สำคัญที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจ ร่วมกับกระทรวงยุติธรรม ผมบอกให้เลยว่าคุณโมบีนาเนี่ย ไปพบคุณธนกิจ นะเสร็จแล้วเนี่ยไปชวนหมอหมู หมอหมูเนี่ย จำลองเรือกัน โดยยืมเรือของเพื่อนผมเอง นะครับ ไปจำลองเรือโดยหมุนใบพัด เหมือนใช้หุ่นเหมือนตำรวจทำเอาหุ่นไปแล้วไปจำลองเรือใบพัด หมอหมูออกไปพูดว่า บาดแผลน้องแตงโม เกิดจากใบพัดเรือ จริงหรือไม่หมอหมู และโมอามีนาเนี่ย หลังจากนั้นสามปีผ่านมา เงียบกิ๊บ เพราะส่องแสงน้องแตงโมจนมีคนรู้จักแล้ว จนมามีงานการทำแล้วเพราะไปเกาะศพน้องแตงโม ต่อมา วันนี้มาสารแหน่แล้วไปร้องห่มร้องไห้ ทัดแผลนะบอกว่าเบิร์ดเสียใจมาก มึงรู้ได้ยังไงเบิร์ดเสียใจมากผมคุยกับลุงเอ็กซ์ให้ลุงเอ็กซ์ไปบอกเบิร์ดเทคนิค เบิร์ดเทคนิคโทรมาหาดีเอสไอ ผมเมื่อเลยประสานแล้วว่า ให้สอบวันที่สามมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนื่องจากจะต้องเตรียมหลักฐานข้อมูลสำคัญที่จะต้องให้เบิร์ดเทคนิค ปัญหาของน้องแตงโม สามปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยไปฟ้องหมอหมูที่แพทยสภา ว่าผิดจริยธรรมทางการแพทย์ ยืนยันว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือ หมอหมูโทรมาหาผม ผิดครับ ผมขอความเมตตาช่วยถอนเรื่องให้ผมหน่อย ผมไม่ยืนยันว่าเกิดจากใบพัดเรือ ผมบอกได้คุณหมอผมไม่ได้ซีเรียสกับคุณหมอ ผมไปถอนเรื่องให้คุณหมอหมูเนี่ยที่แพทยสภา นะครับ แล้วหมอหมูก็รับปากผมว่า จะไม่พูดถึงบาดแผลน้องแตงโมว่าเกิดจากใบพัดเรืออีกเลย ทุกอย่างผมก็อธิบายหมอหมูแล้วว่า คุณเป็นหมอ คุณต้องคุณไม่ได้เห็นเหตุการณ์ คุณไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุ คุณเพียงเอาตุ๊กตาไปจำลองกับโมมีนา แล้วคุณมาสรุปว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือเนี่ยผมว่ามันไม่เป็นธรรมต่อน้องแตงโม จริงหรือไม่โมมีนาไปจำลองกับหมอหมูจริงไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่จริงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมเก็บไว้มาสามปีก่อนมาเปิดให้พี่น้องประชาชนดู เรื่องของผมเนี่ยผมไม่เคยโกหกใคร คุณแอปแพ้วมาสามปีทำโน่นทำนี่พอตอนหลังเนี่ย มาเนี่ย สื่อไปสัมภาษณ์หนูไม่สัมภาษณ์แล้วหนูรู้หมดแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไง แม่เอ้ยอยากจะบอกมึงแอปแพ้วมากเลยนะหรือพิมพ์คำว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้ พี่น้องประชาชนจะซื้อเท่าไหร่มีเบอร์โทรให้พร้อมมีไลน์ให้พร้อม จะเอาแบบ ส่งออกจากประเทศจีนมายังประเทศไทยก็ได้มี WeChat ของประเทศจีนมี WeChat พ่อค้าขายส่งนำเข้าโดยบริษัทชิปปิ้งบริษัทคาร์โก้ในประเทศไทยได้หมดผ่านกรมศุลกากร จะเอาเท่าไหร่ก็ได้จะเอาหนึ่งตู้สิบตู้ยี่สิบตู้ได้หมดพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ผมก็ไม่เข้าใจว่าตกลงตำรวจไทย มันน่าเห็นใจตรงที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่มีการแจกจ่ายงบประมาณ มาให้ กับ ตำรวจทุกสน.หรือทุกโรงพักทั่วประเทศ ทำให้ เมื่อไม่มีเงินทำงานไม่มีงบ ประมาณที่จะต้องไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนหรือทำคดีให้กับพี่น้องประชาชน จึงต้องไปรับส่วยเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับเว็บพนันต่างๆผมถามพี่น้องประชาชนคนในประเทศ มันน่าเศร้าใจไหม ที่ผู้บริหารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิรรัตน์ พันเพชร ปล่อยปละละเลย แม้กระทั่ง ทุกกองบัญชาการก็ปล่อยปละละเลย หรือแม้กระทั่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผู้การศูนย์สืบนครบาลก็ปล่อยปละละเลยโดยไม่คำนึงถึง ความเดือดร้อนของ พ่อแม่ที่มีเยาวชนอายุสิบขวบอายุสิบสองขวบ เดินเดินถือบุหรี่ไฟฟ้า ทั่วราชอาณาจักร ทุกโรงเรียนทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัด จะปล่อยให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นเลยครับ เด็กสิบขวบสูบบุหรี่ไฟฟ้า นะจนปอดหายไปครึ่งหนึ่ง สูตรมาจากประเทศจีน นะครับ ไม่ได้ร้ายแรง แต่เมื่อไปอยู่มาเลเซีย มีการไปผสมสูตรใหม่ นะครับ มีการใช้สาร ต้องห้ามต่างๆนานาที่ก่อให้เกิดอันตรายก่อให้เกิดสารมะเร็งเกิดให้ มีภาวะแทรกซ้อนโรคปอด แต่ ทุกคน เพิ่งตื่นตัว เพิ่งรับรู้ ทั้งนั้นที่มันเกิดบ้านเกิดเมือง ผมก็ไม่เข้าใจประเทศไทยไม่เข้าใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เข้าใจของกองบัญชาการแต่ละกองบัญชาการ นะครับ อันนี้ ไม่รู้จะอยู่ยังไงประเทศไทย นะครับ คอลเซ็นเตอร์ ต้องให้จีนมาเป็นผู้นำ นะครับถึงจะมีการขยับตัว ถึงจะมีการตัดไฟฟ้าตัด น้ำมัน ซึ่งอันเนี้ย ผมว่า ต้องขอบคุณประเทศจีน แล้วก็คนที่เป็นตัวตั้งเรื่องนี้ ผมต้องยกย่องคือสสโรม รังสิมันต์โรม ทำเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่าหกเดือนแปดเดือนนะครับ นะ พอ รัฐมนตรีจีนมา บอกว่า รัฐบาล ยุคนี้ถึงกล้าตัดสินใจก็ยังไม่สาย ก็ต้องชื่นชมนายกอุ๊งอิ๊งว่าก็ยังไม่สาย ยกย่องคุณภูมิธรรมเวชชัย ยังไม่สายที่ ที่ยังมีความกล้าหาญในการตัดวงโคจรของ เมียนมาก็คือพม่าแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นายกอุ๊งอิ๊งจะไปสระแก้ว ก็ฝากนะครับ ไปถึงการจัด ตำแหน่งด้วยว่าผู้กำกับคลองลึก นะครับจังหวัดสระแก้ว นะปล่อยปละละเลย นะครับปล่อยปละละเลย ที่ปล่อยให้มีการสแกนใบหน้า นะครับ ไปยังปอยเปตตึก ยี่สิบห้าชั้นตึกสิบแปดชั้นมานานแล้ว ครั้งนี้ก็ ขอให้นายกอุ๊งอิ๊งช่วยพิจารณาตำแหน่งของผู้กำกับคลองลึก ให้ไปอยู่ที่ ดีๆหน่อยนะครับ เนื่องจากท่านอยู่ชายแดนมานาน นะครับท่านคงจะอิ่มหมีพีมันแล้วก็คงจะท้องแตกนะก็ฝากถึงนายกอุ๊งอิ๊งช่วย นะครับ เอาผู้กำกับคลองลึกนะครับ จังหวัดสระแก้ว เข้ามาอยู่ส่วนกลางหน่อยจะได้ใกล้หูใกล้ตาเพราะว่า ท่านเป็นคนดีมากเลยผู้กำกับคลองลึกสระแก้ว ปล่อยให้มีการสแกนหน้าโดยคอกม้าบัญชีม้า เขตคลองลึกของท่านเนี่ยนะครับในแต่ละวันมากกว่าหนึ่งร้อยคนในช่วงโควิดเป็นพันคน นะ นะครับ จริงแท้ไม่แท้ ผมคิดว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเที่ยวนี้ คงมีรายงานนะครับมายังท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรว่าผู้กำกับคลองลึกจังหวัดสระแก้วเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้ผมพูดถึงผู้การสระแก้วนะครับก็ถูกย้ายมาแล้วนะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของชาวจังหวัดสระแก้ว ที่ ผู้การสระแก้ว ในอดีตมีการตั้งชุดเฉพาะกิจ นะครับพวกคอลเซ็นเตอร์พวกบัญชีม้า นะครับโดย ตั้งชุดเฉพาะกิจเนี่ย โดยใช้รถทั้งหมดแปดคัน โดยมีกองกำลังนะครับ พูดง่ายว่า เป็นนิ้วของตำรวจในการเข้าไปหิ้ว นะครับเก็บสวยของ พวกรถที่ขนก็เรียกว่านำพาคอลเซ็นเตอร์ไปปอยเปต ผ่านช่องทางธรรมชาติหกจุดของภาคเอกชน แล้วก็เขตฐานพราน นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมทำมานานนะ ก็อยากจะบอกว่าเที่ยวนี้ฝากนายก ช่วย บริหารจัดการผู้กำกับคลองลึกให้มาอยู่ใกล้ๆหน่อยก็คือเอามาอยู่กรุงเทพมหานครแล้วกันเพราะว่า จะได้เรียกใช้บริการอย่างดีเพราะว่าอยู่คลองลึกมานานแล้วรู้สึกว่า